สวัสดีครับ กลับมาพบกับเทคนิคการใช้งาน Microsoft Excel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับ จะกล่าวถึงเทคนิค การสร้างสิ่งที่เรียกว่า Cascading DropdownList นะครับ มาดูว่า Cascading DropdownList คืออะไรก่อนนะครับ สมมตินะครับผมมีข้อมูลลักษณะเช่นนี้นะครับ ก็มีข้อมูลจังหวัดที่อยู่ในแต่ละภาคนะครับ อย่างเช่นคอลัมน์ E นะครับ ก็เป็นภาคกลาง แล้วก็จะตามด้วยจังหวัดที่อยู่ในภาคกลาง คอลัมน์ F ก็เป็นภาคเหนือแล้วก็จังหวัดที่อยู่ในภาคเหนือ ลองมาดูนะครับว่าวิธีการทำสิ่งที่ว่า Cascading DropdownList หมายความว่าไง อย่างเช่นนะครับ ผมมีตรงที่ ซี สอง นะครับ ซี สอง ถ้าผมเลือกว่าเป็นภาคเหนือสมมตินะครับ ตัวช่องที่เป็น ซี สาม นะครับ พอผมเลือกตัว drop down list ของ ซี สาม ก็จะปรากฏ เฉพาะจังหวัดที่มาจากภาคเหนือนะครับ ลองดูนะครับ ตัวจังหวัดเหล่านี้ก็คือจังหวัดที่อยู่ในภาคเหนือ ถ้าผมเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วพอมันเลือกที่ ซี สาม ตัว ซี สาม ตรงนี้ก็จะเป็นจังหวัดที่อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลักษณะเช่นนี้นะครับ เราจะเรียกว่า Cascading Cascade คืออะไร ก็คืออย่างเช่นตัว ซี สาม นะครับ จะขึ้นอยู่กับว่าค่าของ ซี สอง เป็นอะไรนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นการ Cascade ก็คือการการที่เราเลือกข้อมูลมาเป็นทอดๆนะครับ ก็คือจากทอดที่ใหญ่ที่สุดก็คือในระดับของชื่อของภาค แล้ว พอ Cascade ลงมาอีกระดับหนึ่งก็จะกลายเป็นระดับชื่อของจังหวัดนะครับอ่ะลองมาดูวิธีการทำตัวนี้ดีกว่านะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับสำหรับตัว Top Level เนี่ยไม่ยากนะครับ คือตรงที่เป็น ซี สอง ที่ให้เลือกตัวภาคนะครับ วิธีการก็คือเรามาที่ตัว Data Tab ตรงนี้ แล้วก็เลือก Data Validation ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิก Data Validation ตรงนี้เราก็เลือกว่านะครับ ตรง Allow ตรงนี้เราบอกให้เลือกเป็น List เลือกเป็น list แล้วก็ source ของมันนะครับ ก็คือข้อมูลที่จะปรากฏใน list อยู่ตรงไหนก็คือตั้งแต่ อี สอง ไปจนถึงตัว เอช สอง นั่นเองนะครับ เราก็กดโอเค นะฮะ อ่าคราวนี้เราก็จะได้ตัว drop down list ของส่วนที่เป็นภาคละ คราวนี้ส่วนที่เป็นจังหวัดนะครับ เราจะใช้เทคนิคนี้นะครับ ก็คือเราจะทำการสร้างชื่อให้กับกลุ่มของข้อมูล วิธีการสร้างนะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ ในกรณีที่ข้อมูลเราเป็นแบบนี้ ผมก็เลือกส่วนบนก็คือชื่อของภาคนะครับ เดี๋ยวจะเอาชื่อของภาคมาตั้งให้เป็น ตัวชื่อของข้อมูลนะครับ ผมเลือกข้อมูลจนจบ แบบนี้ อ่า ถึงตัวสุดท้ายตรงนี้ แล้วก็มาที่ Formula แล้วก็เลือก Create from Selection แล้วเราบอกว่าเราต้องการเอาแถวแรกนะครับ มาตั้งเป็นชื่อให้กับข้อมูลที่อยู่ด้านล่างลงมานะครับ ก็คือ กลางเหนือใต้ตะวันออกเฉียงเหนือจะถูกใช้เป็นชื่อนะครับ กดโอเค คราวนี้ลองมาดูนะครับ ข้อมูลของเรามาดูที่ตรงนี้นะฮะ ตรง name list ตรงนี้เราก็จะเห็นว่าเราสมมติผมเลือกคำว่าใต้แล้วกัน มันจะไฮไลท์ข้อมูลช่วงนี้นะครับ แล้วเลือกคำว่าเหนือก็จะไฮไลท์ช่วงข้อมูล ช่วงนี้นะครับ เราก็เลือกกันไปนะครับ กลาง ตะวันออกเฉียงเหนือเห็นไหมครับ อันนี้คือวิธีการตั้งชื่อให้กับข้อมูล อ่าคราวนี้มาดูเทคนิคที่เราจะใช้นะครับ พอเราตั้งชื่อให้กับข้อมูลได้แล้วนะครับ มาดูที่จังหวัดตรงนี้นะครับ เราจะสร้าง drop down list ได้ไง โดยที่ ตัว list ที่จะใช้ในตัว ซี สาม นะครับ จะขึ้นอยู่กับว่า ซี สอง เลือกอะไรไปนะฮะอ่าเราก็กลับมาที่ ตัว data validation นะครับ แล้วก็คลิกนิดทีหนึ่งนะครับ มาเลือก data validation แล้วก็เลือกเป็น list นะครับอ่าคราวนี้ตรงที่ source ตรงนี้จะค่อนข้างที่จะ tricky นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูคำสั่งนี้ก่อนละกันนะครับ คือเราจะใช้คำสั่ง indirect นะครับ indirect แล้วก็บอกว่าเป็น indirect ของ ซี สอง ตรงนี้ อ่าลองดู เดี๋ยวผมจะอธิบาย indirect โดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้สูตรมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็กดโอเค อ่าคราวนี้มาดูนะครับ ผมเลือกตรงนี้เป็นภาคเหนือ แล้วก็เลือกตรงนี้ อ่า ผมก็จะเห็นเฉพาะตรงนี้ที่เป็นจังหวัดในภาคเหนือนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มตั้งแต่กำแพงเพชรเชียงรายเชียงใหม่ ถ้าตรงนี้เป็นภาคกลางนะครับ ลองดูนะครับ มาเลือกตรงนี้ก็จะกลายเป็นจังหวัดในภาคกลางทั้งสิ้นนะฮะ แล้วถ้าตรงนี้อ่าลองอีกสักรอบเป็นภาคใต้นะครับ จังหวัดตรงนี้ก็จะเป็นภาคใต้นะครับแต่คราวนี้สิ่งที่ต้องสังเกตนะครับ ถ้าผมเลื่อนลงมาเรื่อยๆเนี่ย นะฮะ มันจะมีช่องว่างแถมเข้ามาให้นะครับ ช่องว่างเหล่านี้แถมเข้ามาเป็นเพราะสาเหตุใดนะครับ เรากลับมาดูที่ตรงนี้นะครับ ตอนที่ผมเลือกตรงนี้นะครับ ภาคใต้ตรงนี้ เห็นไหมครับ ช่วงของข้อมูลนะครับ มันจะมาสุดตัวสุดท้ายเท่ากับจำนวนจังหวัดที่อยู่ในภาคกลางในลักษณะเช่นนี้ คราวนี้ลองมาดูนะครับว่าตอนที่เราสร้างช่วงข้อมูลนะครับ เมื่อกี้เราใช้ตัว create from selection เราจะต้องเลือกช่วงที่เป็นสี่เหลี่ยมในลักษณะเช่นนี้ตอนที่เราสร้างใช่ไหมครับ ก็คือตั้งแต่ตัวเริ่มไปจนถึงตัวสุดท้าย ที่ของ ภาคที่ยาวที่สุด เพราะฉะนั้นนะครับ เราสามารถที่จะบอกเครื่องว่าให้ทำการอัตโนมัตินะครับ ลบส่วนเกินพวกนี้นะครับ อย่างเช่นบางจังหวัดเนี่ย ในภาคเหนือก็มี ช่วงที่เป็นว่างๆ ภาคใต้ก็มี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีนะครับ ลองดูอีกทีได้นะครับ สมมุติภาคเหนือจังหวัดที่เลือกนะครับ พอเรา scroll ลงมาข้างล่างเสร็จปุ๊บ เราจะเห็นเป็นแบบ ตัวที่เป็นแถวที่ไม่มีข้อมูล แต่ถ้าเป็นภาคกลางจะไม่เกิดปัญหานี้นะครับ ภาคกลางตัวสุดท้ายจะจบที่อ่างทอง เพราะอะไรครับ เพราะภาคกลาง เป็นภาคที่มีจังหวัดมากที่สุดในนี้นะฮะ คราวนี้มาดูเทคนิคนะครับ เทคนิคในการลบข้อมูลที่เป็นแถวว่างๆออกนะครับ ขั้นแรกก็คือการเลือกช่วงข้อมูลให้ได้ จากนั้นกดฟังก์ชันคีย์ เอฟ ห้า หนึ่งครั้ง แล้วเลือกมาที่ Special ตรงนี้นะครับ พอเลือก Special ได้ให้เลือกมาที่ Blank ตรงนี้ ตัวนี้หมายความว่าเครื่องจะเลือกตัวข้อมูลที่เป็น blank cell นะครับ จากช่วงที่เรากำหนดไว้ ลองดูนะครับ ผมกดโอเค พอผมกดโอเคเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงเซลล์ที่ถูกไฮไลท์จะเป็นเซลล์ที่ไม่มีข้อมูล จากนั้นนะครับให้เลื่อนตัว cell pointer นะครับมาอยู่ในช่วงอันนี้นะครับ ช่วงที่เป็นตัวไฮไลท์ที่ไม่มีข้อมูลสักจุดหนึ่ง แล้วก็คลิกขวาหนึ่งครั้ง แล้วก็เลือก delete แล้วก็บอกว่าพอ delete แล้วให้เลื่อนเซลล์ขึ้นไปด้านบนแบบนี้ แล้วก็กด โอเค อ่า คราวนี้ลองมาดูใหม่นะครับ ผมเลือกตรงภาคใต้ใหม่ เห็นไหมครับ คราวนี้ช่วงของข้อมูลในภาคใต้จะจบที่สุราษฎร์ธานีละ ไม่ได้ยาวลงไปข้างล่าง ภาคกลางไม่มีปัญหา ภาคเหนือนะครับ จบที่ตรงนี้ แล้วเรามาดูตรงที่ ซี สาม ของเรานะครับ ตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็นภาคใต้ แล้วตรงนี้ ผมมาดูเห็นไหมครับ คราวนี้จะจบที่สุราษฎร์ไม่ได้มีแถว ว่างๆเพิ่มขึ้นมาละนะฮะ อ่ะ คราวนี้ลองมาดูว่า indirect หมายความว่ายังไงนะครับ สมมุติว่าตรง ซี ห้า ผมมีค่า เอ หนึ่ง อยู่แล้วกัน แล้วผมบอกว่า indirect นะครับ ตัว ซี ห้า แบบนี้ กด enter หนึ่งครั้ง ผมจะได้ค่าที่อยู่ที่เซลล์ เอ หนึ่ง นะฮะงั้น indirect ซี ห้า คือ ซี ห้า เก็บค่าชื่อเซลล์ เอ หนึ่ง อยู่ เพราะฉะนั้น indirect ของ ซี ห้า ก็คือหมายความว่าผมขอค่าของ เซลล์ เอ หนึ่ง อ่ะ คราวนี้ลองมาดูเทคนิคในการใช้งานของมันนะครับ สมมุติว่าผมอยากจะรู้ว่าในแต่ละภาคนะครับที่เลือกไปนะครับ มีจังหวัดทั้งสิ้นกี่จังหวัด ผมสามารถที่จะเขียนสูตรแบบนี้ได้นะครับ ก็คือ ผมก็บอกว่าใช้คำสั่งเขา A นะครับ ก็คือ นับจำนวนแถวของข้อมูล แต่คราวนี้เนี่ยผมต้องการสร้างสูตรที่ว่าถ้าตรง ซี สอง เป็น ภาคใต้ก็จะให้นับ ช่วงข้อมูลตรงนี้ นะฮะ แต่ถ้าเป็นภาคเหนือก็นับโดยใช้จำนวนแถวตรงนี้นะครับ งั้นวิธีการนะครับเขียนแบบนี้นะครับ ผมก็บอกว่านี่เลยนะครับ indirect ของตัวนี้ ลองดูนะครับว่าหมายความว่ายังไง กด Enter นะครับ ภาคใต้มีอยู่ สิบสี่ จังหวัด เพราะว่าตัว ซี สอง นะครับ ซี สอง เก็บคำว่าใต้ไว้นะครับคำว่าใต้นี้นะครับ ก็คือเป็นชื่อของกลุ่มของข้อมูลนะครับ ตั้งแต่เซลล์นี้จนถึงเซลล์นี้นั่นเองนะครับ ถ้าอยากจะเช็คนะครับ มาที่ตรงนี้ได้นะครับ Formula แล้วก็ไปคลิกที่ Name Manager หนึ่งครั้ง เราจะเห็นว่าชื่อแต่ละชื่อนะครับ อย่างเช่น เหนือใต้กลางตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย ของตัวเหนือนะครับ อ้างอิงถึงเซลล์ เอฟ สาม จนถึง เอฟ สิบเก้า นะครับ ของชีตที่ หนึ่ง เห็นไหมครับ เอฟ สาม จนถึง เอฟ สิบเก้า เพราะฉะนั้นถ้าผมใช้ตัว indirect ในลักษณะเช่นนี้นะครับ ซี สอง นะครับ ซี สอง เก็บเป็นชื่อของกลุ่มเซลล์อยู่แล้วนะครับ เช็คจากตรงนี้ก็ได้ง่ายกว่านะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าผม sum ตัวจังหวัดตรงนี้นะครับ ถ้าผมเปลี่ยนดูนะครับ ผมเปลี่ยนตรงนี้เป็นภาคเหนือดู กลายเป็น สิบเจ็ด จังหวัดละ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็กลายเป็น ยี่สิบ จังหวัดนะครับ อันนี้คือเทคนิคการใช้งาน indirect นะครับ พร้อมกับการสร้างตัว Cascade Drop Down List นะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ